สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel ก็จะมาทำคลิปถอนสัจจะ ถอนคำสาบานคำบนบานต่างๆนะคะ วิธีนี้สามารถท่องและทำได้หลังสวดมนต์ค่ะ ถึงแม้ธูปจะดับแล้ว เราก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องจุดธูปนะคะ สวดมนต์เสร็จเมื่อไหร่ ให้เราทำได้ทันทีเลยค่ะ ให้ทำแบบนี้นะคะ พนมมือขึ้นทั้งสอง ต่อหน้าหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสวดมนต์แล้ว ตั้งนะโมสามจบแบบนี้นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อ นามสกุลให้ถูกต้องชัดเจนเสียงดังฟังชัดนะคะ หากข้าพเจ้าเคยตั้งสัจจะ หรือผิดสัจจะสาบาน บนบาน ไม่ว่าชาติที่แล้ว หรือชาติปัจจุบัน ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ขออโหสิกรรม และขอถอนสัจจะนั้นเดี๋ยวนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า ประสบสุขสำเร็จในสิ่งที่หวัง อุปสรรค โรคภัย กรรมเหนี่ยวรั้งใดๆ จงหมดสิ้นไปตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 กล่าวแบบนี้นะคะ แล้วก็กราบลง3ครั้ง แล้วก็มากรวดน้ำตามปกติได้เลยนะคะ หลังจากสวดมนต์แล้ว ให้ทำแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะคะ หากคุณสวดมนต์ตอนเช้า ก็ให้กล่าวคำถอนคำสาบานบนบานต่างๆ เหล่านี้ตอนเช้า หากทำตอนกลางคืนก็ให้กล่าวตอนกลางคืน โดยที่ไม่ต้องจุดธูปใดๆ ถึงแม้ธูปจะดับและหมดไป ก็สามารถพนมมือแล้วกล่าวถอนคำสาบานได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่ทันนะคะ เดี๋ยวคิตตี้จัง Channel จะเขียนลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ